สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวคำแพงแดนดอกลำดวน วันนี้วันหยุดเรามาเดินตลาดชังฮาวอนกันนะคะ มีของขายเยอะแยะเลย เสื้อผ้า อาหาร ของกิน และขนมอร่อยๆค่ะ อันนี้เป็นขนมพูลปังนะคะ ข้างในจะมีไส้ถั่วแดงกวน ขนมแผ่นกลมๆนี้คือขนมพึนนะคะ เป็นขนมคล้ายๆขนมรังผึ้งบ้านเรา จะมีวิปครีมแล้วก็น้ำผึ้งโรย
อร่อยไหม
จะออกหวานๆมันๆอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหม ถ่ายวิดีโอ อร่อยไหม
ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ